ศึกหมากรุกไทยรุ่นสุดยอดเซียนนะครับรอบชิงชนะเลิศ หมากไม้ประดู่อาจารย์ไพโรจน์นะครับ หมากไม้พญางิ้วดำอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์โรจน์นะครับเปิดเบี้ยฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยเบี้ยตัวนี้ครับ อาจารย์โรจน์ปูเบี้ยคู่ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมา อาจารย์โรจน์พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าขวา อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยตัวนี้ครับ อาจารย์โรจน์ขึ้นเม็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นไป เม็ดขึ้น โคนขึ้นครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขึ้น ม้าขึ้นมา เม็ดขึ้นครับ เบี้ยตัวนี้นะครับเปิดขึ้น อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคน โคนขึ้น โคนขึ้นครับ อาจารย์ไพโรจน์นะครับขยายโคน อาจารย์นกกระจิบเดินโคนขึ้น ขุนขึ้นนะครับ เป็นขุนวางในทั้งคู่ อาจารย์โรจน์นะครับแปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพราง อาจารย์นกกระจิบนะครับ ทิ่มสูงไล่เม็ด อาจารย์โรจน์ทิ่มเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยกลับมาที่งอแปด อาจารย์โรจน์นะครับเลือกใช้เม็ดกินแลก2เบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินขึ้นไป อาจารย์โรจน์นำม้ากินเข้ามา อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยครับ อาจารย์โรจน์กินแลก อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยไล่ม้า อาจารย์โรจน์ดึงม้าถอยกลับตาเดิม จะเห็นว่าท่านอาจารย์ทั้งสองแม่นรูปมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ยอมที่จะให้อาจารย์โรจน์ปูเบี้ยกลางกระดานนะครับอาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยตัวนี้ยอมเป็นเบี้ยซ้อน อาจารย์นกกระจิบต้องการชวนท่านอาจารย์โรจน์นะครับ ใช้ความคิดเห็นสู้กันนะครับ อาจารย์โรจน์เดินเบี้ย ปูเป็นเบี้ยเรียง3นะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้น เป็นม้าซ้อนกันนะครับ อาจารย์โรจน์นะครับต้องการชิงจังหวะเข้าทำก่อนนะครับ ยอมใช้เบี้ยในกินออกนอก เพื่อดึงให้เรือนะครับได้ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบกิน อาจารย์โรจน์นำโคนนะครับบุกเข้ามา อาจารย์นกกระจิบนะครับหลบเรือก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เสียจังหวะ อาจารย์โรจน์นำเรือยอนะครับ มากดต่อขุน อยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์นกกระจิบหลบขุน อาจารย์โรจน์นำโคนบุกเข้ามา อาจารย์นกกระจิบหลบขุนให้ปลอดภัยครับ อาจารย์โรจน์นำเรือที่งอหนึ่งนะครับมากดกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบ ต้องตั้งรับก่อนนะครับจังหวะช่วงนี้นำเรือมาผูกครับ อาจารย์โรจน์เดินเบี้ยริมขึ้นมา เมื่ออาจารย์นกกระจิบตั้งรับแล้วนะครับ หาทางตอบโต้อาจารย์โรจน์นะครับด้วยการขยายโคน ออกไปริมข้างครับ จังหวะขยายโคนนะครับจังหวะนี้ จับตาดูให้ดีๆนะครับผม นี่คือแนวทางการบุกโจมตี หมากไม้ประดู่นะครับ จังหวะนี้อาจารย์ไพโรจน์นะครับเลือก จังหวะนี้นะครับอาจารย์ไพโรจน์นะครับ นำเรือจากขอหนึ่งไปผูกเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นครับชอช้างหก มาเกมนี้นะครับรูปทรงนะครับ หมากฝ่ายดำนะครับมีกองกำลังทางด้านปีกซ้ายนะครับจะบุกเข้าไปทางขวา ของหมากฝ่ายแดงส่วนหมากฝ่ายแดงนะครับมีกองกำลังทางด้านปีกซ้ายจะบุกเข้ามา ทางด้าน ปีกขวาของหมากดำนะครับ ถือว่าเป็นรูปที่ น่าสนใจอย่างมากนะครับ อาจารย์ไพโรจน์นะครับขยายม้าขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้าไปครับ สังเกตนะครับว่าในหลายๆเกมที่เราได้รับชมเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบ ท่านจะเดินโคนเก่งมากๆนะครับ โดยเฉพาะโคนที่ออกริมข้างนะครับ อาจารย์โรจน์นะครับ ดึงม้าตัวนี้ถอย ลงไปที่งอ2นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือไปกดต่อขุน จังหวะความเป็นมือนำตอนนี้อยู่ที่หมากดำแล้วนะครับ อาจารย์โรจน์นำขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนเข้าไปแลก อาจารย์โรจน์หลบโคนขึ้น จังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบโชว์แต้ม นำเม็ดนะครับโยนไปให้เบี้ยกินเพื่อซื้อทางหมาก จังหวะเม็ดแต้มนี้ถือว่าเป็นจังหวะ ทำให้สถานการณ์ของหมากดำ ได้เปรียบ หมากไม้ประดู่นะครับ จับตาดูจังหวะการเดินเม็ดแบบนี้ให้ดีๆนะครับถือว่า เป็นจุดที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบในเกมนี้นะครับ เพราะเป็นการทำลายเบี้ยเรียง3ของอาจารย์ไพโรจน์นะครับ อาจารย์ไพโรจน์นะครับ เลือกที่จะ เดินเบี้ยมาไล่ม้า ตรงนี้เป็นความคิดเห็นนะครับผม ไม่มีผิดถูกนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในการแข่งขันจริงๆก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมีความกดดันนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับ เลือกนำม้าตีรุกครับ อาจารย์โรจน์หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำโคนขึ้น ยอมเสียเบี้ยตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นแต้มหลอกนะครับถ้าโคนกินนะครับม้าจะตีรุกคาดนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า ทางเม็ดนะครับ ไม่มีเบี้ยไล่นะครับจะเห็นว่าเป็นร่องเลยนะครับผม ดังนั้นทางหมากอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบนะครับ อาจารย์ไพโรจน์เห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับ จึงพยายามที่จะตอบโต้อาจารย์นกกระจิบ นะครับด้วยการนำโคนนะครับ กินเบี้ยเลย มาดูว่าแผนที่อาจารย์ไพโรจน์วางไว้คืออะไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้า กินเบี้ยรุกครับ ขุนหลบ ม้าถอยมากิน สิ่งที่อาจารย์ไพโรจน์มองไว้นะครับก็คือเบี้ยตัวนี้มาคร่อม อาจารย์นกกระจิบนะครับแก้เกมด้วยการ หลบม้านะครับถอยมาตานี้ อาจารย์ไพโรจน์นะครับ กินโคนหงาย เกมนี้ก็ทำให้อาจารย์ไพโรจน์เป็นรองเม็ดหนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องหาเสมอให้ได้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบดึงเม็ดมากิน อาจารย์ไพโรจน์นะครับแลกมาเพื่อหาเสมอแล้วครับ อาจารย์นกกระจิบกิน จังหวะนี้อาจารย์ไพโรจน์นำโคนนะครับขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้าที่งอเจ็ดขึ้นไปตีรุกครับ ขุนลงตานี้ครับ ตีรุกอีกครับ ขุนหลบมาตานี้นะครับให้ปลอดภัย อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำโคนนะครับบุกเข้าไป อาจารย์ไพโรจน์เดินม้ามาตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าบุกขึ้นไปยอสี่ อาจารย์ไพโรจน์เดินม้าจากงองู2นะครับขึ้นมาฉอ3ต้องการจะแลกม้า อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจกินแลกทันที ม้าลงไปกินครับ แต้มแสบของเกมนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบ เดินเบี้ยตัวนี้ไล่โคนครับ บังคับ อาจารย์ไพโรจน์ต้องนำม้านะครับมากินแลก เป็นแต้มบังคับนะครับ กินรุกแล้วทำให้อาจารย์นกกระจิบนะครับ ได้โอกาสนำเบี้ยนะครับขึ้นไปกิน ผูกกันนะครับ จังหวะนี้นะครับถ้าโคนนะครับเข้ามากินจะถูกเบี้ยหงายแล้วโคนจะถอยกลับลำบากนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ก็เลยเลือกนำโคนนะครับบุกเข้ามาตานี้ อาจารย์นกกระจิบหงาย มาถึงตำแหน่งนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบเบี้ยหงายนะครับแล้วก็เม็ด ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร สามารถที่จะเบียดหมากชนะปลายกระดานได้นะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ อาจารย์ไพโรจน์เดินเรือจับกินโคน โคนมาตานี้ครับ อาจารย์ไพโรจน์นำเรือนะครับมาที่ก2อาจารย์นกกระจิบเดินเรือไปจับกินเบี้ย อาจารย์โรจน์เดินเรือนะครับจับกินโคนบ้าง จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบ โชว์แต้มการสรุปหมากปลายกระดานนะครับ ยอมเสียโคนนะครับ ด้วยการใช้เบี้ยหงายนะครับเข้ามากินไล่โคนของอาจารย์ไพโรจน์ โดยอาจารย์นกกระจิบจะต้องมองว่า สามารถที่จะบีบกินเบี้ยตัวนี้ได้นะครับ จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับเบี้ยหงายกินตัวนี้นะครับ นี่คือเป็นการสรุปหมาก นะครับต้องเห็นว่าสามารถชนะปลายกระดานได้อย่างแน่นอนนะครับจึงต้องเล่นแต้มนี้นะครับ อาจารย์ไพโรจน์ตีรุก ขุนขึ้น เรือกิน สิ่งที่อาจารย์นกกระจิบได้มองเห็นและวางไว้นะครับก็คือเรือแต้มนี้ครับ จับกินเบี้ย เบี้ยขึ้น เบี้ยหงายกินไล่โคน โคนถอยลำบากนะครับ อาจารย์ไพโรจน์นะครับจึงยอมใช้โคนนะครับกินแรกเลย เรือกิน ตีรุกครับ ขุนหลบ ขุนขึ้น เรืองอสี่จับกินเบี้ยริม อาจารย์ไพโรจน์นะครับนำเรือไปผูก ขุนขึ้นมางอห้า ไม่กลัวว่าจะถูกแลกเรือนะครับเพราะว่าเมื่อเบี้ยไปหงายกลายเป็นเทียมนะครับ จะชนะด้วยเบี้ยหงาย3ตัว ขุนขึ้นมา เม็ดขึ้น เรือไปที่ยอหนึ่งนะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินเรือมาที่ชอช้างสี่ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคการบีบหมากปลายกระดานนะครับศึกษากันไว้นะครับ ขุนมา เบี้ยตีรุกครับ ขุนจอสอง เรือตีรุก ขุนลงไปครับ เพราะถ้าขึ้นมาตานี้นะครับจะถูกขุนนะครับเบี่ยงมาตานี้แล้วเตรียมนำเม็ดรุก ต้องนำเรือมาป้องกันนะครับแล้วก็จะถูกโยนเม็ดรุกพอเรือกินนะครับเรือดำก็จะตีรุกพอขุนลงไปเรือก็จะขาดนะครับ ถ้าขุนลงไปตานี้ติดนะครับเรือก็จะตีรุกตานี้ก่อน ดังนั้นจังหวะเมื่อกี้ขึ้นมาไม่ได้นะครับ จึงลงไปที่ฉอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนะครับ ใช้เทคนิค การบีบเรือบวกกับ2เบี้ยหงายนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบชำนาญในรูปนี้นะครับ นำเรือนะครับมาที่งอ2ขังไว้ก่อนครับ อาจารย์ไพโรจน์เดินเรือขึ้นมา เม็ดขึ้นครับ เรือออกมาครับ หงายครับ แสดงว่าอาจารย์นกกระจิบ มองเห็นว่าสามารถที่จะบีบชนะได้นะครับจึงยอมที่จะให้ถูกตีรุกนะครับเพื่อกินเบี้ยริม อาจารย์ไพโรจน์ตีรุกครับ ขุนลงไป อาจารย์ไพโรจน์กิน เพราะว่าถ้าไม่กินนะครับก็จะแพ้ปลายกระดานได้นะครับก็ต้องกินไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ขุนลงไป ทีนี้จะเห็นว่าขุนของอาจารย์ไพโรจน์นะครับจะถูกรุกจนนะครับผม ต้องตีรุกก่อนครับ ให้เบี้ยหงายนะครับปิด ขุนต้องหลบครับ แล้วจังหวะนี้นะครับเม็ดนะครับ ไปผูกแล้วเตรียมที่จะดึงเรือนะครับลากมาแล้วก็เม็ดตีรุกนะครับแล้วเรือซ้ำรุกจนนะครับผม อาจารย์ไพโรจน์นะครับมองเห็นตำแหน่งแล้วติดแต้ม นะครับติดแต้มถูกรุกจนนะครับจึงยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม แห่งการชิงแชมป์สุดยอดเซียนนะครับ เป็นเกมที่สมศักดิ์ศรีของท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับผมมือหนึ่งมือสองของประเทศนะครับ ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์โรจน์สะพานใหม่เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเรานะครับพี่น้อง FC นะครับซึ่งเป็น แฟนคลับของอาจารย์ทั้งสองนะครับได้มารับชมเกมนี้ได้รับความรู้ความสนุกสนานมีความเข้าใจในเรื่องรูปหมากม้ายงขวาเบี้ยบ่อพรางมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากพี่ๆน้องๆ FC นะครับ อยากที่จะ สนับสนุนตำราของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับสามารถสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับขอให้ช่วยกันสนับสนุนผลงานตำราของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับท่านจะได้ มีกำลังใจในการเขียนตำราเล่มใหม่ๆมาให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับเพื่อพัฒนาวงการหมากรุกให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ซึ่งครูพงษ์ช่วยจำหน่ายตำรา3เล่มนะครับมีกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม1เล่ม2และเปิดจองในเล่มที่3นะครับราคาปกอ่อน700บาทปกแข็ง900บาทนะครับครูพงษ์จะวางไลน์ ID Chess ร1ไว้ท้ายคลิปนะครับแล้วพี่ๆน้องๆก็ทักไลน์มาหาครูพงษ์ได้นะครับหรือถ้าท่านไม่มีไลน์นะครับก็ทัก Facebook มาหาครูพงษ์ได้นะครับ Facebook นะครับอาจจะไปที่เพจเรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์นะครับหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวของครูพงษ์นะครับชื่อว่าสะพงหานสิงห์นะครับ แอดมาเป็นเพื่อนทาง Facebook ได้นะครับผม